ข้าวไปปลูก
ฟันกุน
อันนี้ก็
ข้าวไปปลูกลายลายเข้า
แฟนคลับป้าวอนเพิ่นมาเที่ยวหาเพิ่นมาจากแต่ซิเดอก็ นะ
สวีเดน
มีเด่น
สวีเดน
โอ้
มาจากแต่สวีเดนเพิ่นมาลิ้นหา
พยายามเนาะ
เพิ่นมายาม เพิ่นมายาม
บ้านแม่ยายน้อยบ่สวีเดนนี่
เยอะหน่อยแหละเยอะหน่อย
บ่
เจ้า
สวีเดน
เจ้าบ่ใครเบิ่งของเราดอกเพราะว่าปัจจุบันน้ำกันเนาะบ่อยากเห็น
อันนี้ มะนาวปล่อยป้าวอนก่อนนี่
อ๋อ
ก็เห็นทั้งบ้านของเราเนาะ
อันนี้เพิ่นก็เป็นแฟนของเพิ่นท่านเป็นคนสวีเดนเพิ่นเป็นคนท่าทางใจดีใจดีนี่
สวัสดี
<laughs> สบายดีเจ้า
เจ้าคนบูเรื่องเบาด้วยกัน
โอ้น่ะ
เจ้า น้องดู
นี่มาลูก
อันนี้กับป้าเพิ่นมานำกันเพิ่นมานำกันก็คือเป็นพี่เป็นน้องเป็นพี่น้องเพื่อนบ้าน
สวัสดีครับแม่ ต้องบอกสวัสดีครับ
พี่น้องกันฮู้จักกันเพิ่นก็เลยพากันมาเที่ยวแล้วก็มาเที่ยวหาป้าวอนป้าวอนยินดีต้อนรับหลายๆเน้อ อยากกินคั่วปลาแดกอัน ฝีมืออันเย็นกะฮื้อเย็นเฮ็ดฮื้อแล้วแต่กำลังไปเอา <laughs> เย็นเพิ่นมีลูก
เลย
เย็นเฮ็ดฮื้อ เดี๋ยวป้าวอนเฮ็ดยันสิบ่แซ่บ <laughs>
ผมขึ้นมาแล้วเอาละ
คนมาหา
ซื้อเจียไป
ยินดีต้อนรับเน้อทุกคนเจ้า
อ๋อซื้อพวกปลาแดก อ๋อ
เจียได้เจียไปพุ่นเลย
เจ้าเจ้าเดี๋ยวเขาบอกแกงให้
เดี๋ยวสั่งทำเลย
แกเบิ่งน้องน้องบ่ใส่รองเท้านะลูก
มื้อนี้ป้าวอนก็จะมีคั่วปลาแดกฝีมืออันนางเย็นคือเพิ่นอยากกินเพิ่นอยากกินคั่วปลาแดกนะลาวเฮาอยู่ซักก็มักปลาแดกหั่นแหละ
แกเบิ่งน้องน้องนั่นแหละ
ลาวเฮาอยู่ซักก็มักปลาแดกแล้วเนาะนานเนาะ แล้วก็ป้าวอนก็สิเฮ็ดอันลาบป่าน้ำคลองลาบปลาเพลี้ยปลาหยังอันให้เพิ่นกิน
ปลาตอมยาปากโคตรไหนเขียวเอง
ป้าวอนสิไปเฮ็ด ลาบปลาเพลี้ยปลาเพลี้ยน้ำคลองเจ้า นี่เฮ็ดกินอยู่ที่ท่าตามสบายนะเจ้า
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เจ้า มีป้าวอนก็สิมาเฮ็ดอันต้อนรับแขกก็คือ
ข้ามีแล้วล่ะ ข้ามีแล้ว
ลาบปลาเพลี้ย ท้าวบุญจันทร์ลาบปลาเพลี้ย มงคลเฮ็ดสับปลากด จิตจะแกงปลากด อีวันนี้ว่าก็คลิป เออแท้
มันดีเหรอ เอ้า นี่ ที่ป่านี่
พอดีอัน หน้าเพิ่นมาหายักอันกินเหล้านำแม่มักหนาวซั่น
ฉันต้องเอาข้าว ป่าจะขาย
มื้อนี้ก็สิมีอัน ต้มปลากดกับอันคั่วปลาแดกเย็น ต้มปลากดแล้วก็ลาบปลาเพลี้ย
เอามาที่
บุญจันทร์กำลังลาบอยู่
นั่นมา นี่ก็
อันนี้ก็คือเครื่องที่จะลาบ น้ำลาบ นี่น้ำต้มส้มปรากฏ มึงเดือดแล้วก็เอาป่าใส่เอามะนาวใส่ก่อนนะป่า
โทษเท้าเป็นจันทร์คนลาบฟังเสียงแม่พี่น้องเอ้ย
แซ่บเด้อ
น่าแซ่บบ่ ใส่พริกแหละ
บ่ได้ซีมเดือใส่แล้วใส่ตึมเนาะ มันจาง
ซี่คือจางๆไว้
ยันคนกินมันว่าเผ็ด
ซี่บ่ดำเนาะบ่มีนะเนาะ เครือเผาเนาะ
ใส่แล้ว
ใช่แล้ว เครือบ่ดำนี่นี่ เพราะนั้นเห็นมีจันมาคนลาบเทื่อนึง วันนี้มีพี่น้องมาแต่สวีเดนแน่มันมา แฟนคลับเพิ่นมาเที่ยวฮะป้าวอนคือจิบอกไปแล้วเนาะ อยู่ไม่เห็นมา โอเคนี่ก็ผักหอมมันนะตามสูตรนะเนาะ ไม่ใช่กับจันดังไฟยังเนาะ หรือไฟบ่ เดี๋ยวจะไปดังไฟย่างหมูนิดนึง โอเคนำมา
วันเอาสไปกันได้เหรอ
บ่เอาเบียร์นี่แหละฝ่ายมันอ่อนโพด
มาเลยใจได้
อันนี้ก็คือ
เมื่อก่อนเอ้ยเนาะกินได้
ผ่าเข้ามาห้องแฟนคลับเพิ่นมา ผมหน้าพร้อมตากัน พอบอลก็บอกกล่าวไปแล้วว่าเป็นผู้ใดซื้อเลี้ยงเสียงใดมาเนาะ
เราช่วยจะหงทองอย่างเดียวเลย
นะเพิ่นมายามจากประเทศนอกสิเก่าแล้ว
เดี๋ยวปลา
Fråga om man vill ha någon
โอเค
เข้าไปทางนั้น
คลองตอง คลองตองคลองตอง
ไป
คลองตองกันแล้ว
คนเว้าภาษาสวีเดนนี่คือเว้าอังกฤษเราเขาฟังบ่เรื่องแหละ
บงเอาจานมาได้บง
สวีเดนนี่ไวกิ้งนะ
จานมาสักสองอัน
Yeah, Viking.
ไวกิ้งโอ้
Yeah.
number one
Norway, Sweden, Viking.
ตายแล้ว
yes
Yeah.
โอเคไวกิ้ง
มาสิไปอ้ายได้ ค่อยนี่ลูกกันได้
เก็บ
กินแซ่บ
มาซิมความปลาร้าแซ่บแบบนี้
พวกปลาแดกนี่มา
ไก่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 
สูตรของอาเย็นเลย
อันนั้นเพิ่นกินบ่น้าเพิ่นกินคั่วปลาแดกบ่
ใช่
กินบ่
มันบูปลาแดกอ่ะ
บ่กินปลาแดกแล้วเพิ่นกินหยังล่ะ
เชิญครับเชิญ
มันนั่น
แล้วเพิ่นจะกินหยังล่ะ
อันนี้มาทางนั้น แล้วยังบอกนี่ออกนะ
นี่ของกิน
มาก็นี่เอาออก
ต้องเขาเจีย cooking คนหุ่น cooking.
นี่ก็แฟนคลับเพิ่นมายามเพิ่นก็จะมาลา จะกลับ ไปทำธุระหรือกลับบ้านเพิ่นเนาะเพิ่นคืนแล้วก็มากินนำกันแต่มื้อเช้านี้ก็ มาพร้อมหน้าพร้อมตากันมาบอกคำลากัน ว่ามีหยังฝากมีแจ่วมีมักฟักต้นนิดนึงได้ มีพวกปลาแดก ก็แฟนๆติดตามก็กด Subscribe ติดตามคอมเมนต์ได้ผู้สุคน นั่นแน่ และเจ้าภาพเพิ่นพามา แฟนคลับมาแต่สวีเดน
Sweden and Chaiyaphum.
ชัยภูมิ
อันนี้สวีเดน
ในสวีเดน
ยังเป็นเดียวอยู่ชัยภูมิ
อยากไปเลย จะไปดอก
เจอ
นกกระเจียวบานเนาะเสียภูมิเนาะ
แฟนตัวไปเดี๋ยวไม่ได้อุตรดิตถ์
เจ้า
เราเคยไปถ่ายคลิปอยู่ แล้วว่าเหรียญก็ยังหาพันก็ยอมกินเลยยังเงินบ่พอจะแล้ววะแล้วบอกดิ
อันทุเรียนลับแหล
เราไปอยู่อุตรดิตถ์ไปเที่ยวลับแล
อ๋อเจ้า แวะเที่ยวไปบ่ เข้าชัยภูมิอยู่เนาะถึงเวลาที่จะกลับ บอกยังหลายมืออยู่
ก็จะไปไล่ช้าไว้ค่ะ
สารไลชาสุยฟงอ่ะ
เออ
ไปว่าไอไปอันนั้นนำงาม
ไปบ่มื้อนี้บ่ได้ไปติ
เป็นไลชาสุยฟงมาแล้วงาม สุดยอดละ
สาซุยฟงที่ดอยดอยสลอง
เกือบจะถึงขึ้นไปนิดเดียวขึ้นไปจากแม่จันขึ้นไปนิดเดียว
เอาหน้า มาวันนี้ฟ้าไปเป็นหน้าหนาวเป็นนางจิบสายบรรยากาศ
นะ
เข้าเก็บสาย
น้ากับมัน
ที่สวนนั่น ตัวไปเก็บเป็นยังก็หมามันยังก็อะไรเนี่ย หมามันยังว่าจะเลี้ยงนะ
สตรอเบอรี่
น้ำเดียวมันมีบางเดียวเปิดหา
บ้า
Sunana subscribe Hotian Songbi.
สตรอเบอรี่
Follow.
หน้าหนาว
ขอบคุณมากมาก
สตรอเบอรี่
ครั้งแรกคีบเพนน่ะไอ้วอนเจียงไอ้น้องไม้น่ะเล่นมา เล่นเบิ้งมาตลอดตลอดเจียงน้องไม้กับแฟนอาทิตย์น่ะ นั่นแหละคลิปแรกที่เห็น
อ๋อ
นอนยังบ่แพ้เธอเนาะยามนี้เนาะ
อยู่บ้าน
มีบ่
มีอยู่แต่ว่าไอ้กะพอได้กิน ซื้อกับบ่แพง
เมื่อก่อนนอนหลังบ้านนี่นะเดี๋ยวปีนี้มันตายเห็นบ่ สุปีนี่กินแต่นี่แหละออกไล่ไล่มันเป็นขี้มันตาย ยามนี้เขาไปโลกเขาต้องได้ขุด
เก็บหุ่งได้ซ้ำตะกะ
ตึงเดือนหน้า
แต่จะชอบ
ง่วงจริง
หมกหุ่ง มะละกอ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ค่อยบ่มีเก็บเลย
ยา มุกกับผักยา
น่ะ
Woman ung man.
แน่แน่แน่มาแล้วเนาะใจเอ้ย
Gröna.
AB มาแล้วน้อยๆก็เป็น B อยู่นี่
ก็ละผักยา
เขี้ยมแล้วนี่
เขียมแล้ว
ตัดหญ้าใส่หญ้าเหรอวะ เบาจีปัวเด้ เอาเบา
ตัวแม่
เนาะตัดหญ้าไปก่อน โอเค
กูแฮมเขาไม่รับเป็นไรอย่าไปพูดตัวเป็นวอน
Nej, den är på laddning
หน้า 3-4 ไร่ว่าดำเอาเจาะไม่
Det kan ju stå med allihopa tar med mobilen.
เจ้าบนไว้ไว้น่ะ
ตัวดำสู้ปีดิ
เจ้าดำ
บ่ผายว่ายัง
บอก ดำออก
เพชรไม่พอขาย
น้ำก็
กิน
ยามนี้ก็อึดอยู่ถ้าคนน้ำก็เป็นน้ำ
โอ้โห ฝรั่งเอามักฟักละ มักฟัก
Old.
Too old.
โอ้
น้ำหนักเกือบ100 โลที่นั่น
100โอ
106
106
เออ
โอ้ 106
เจ้า
ฮอตเซีย
ใส่ข้าวเจ้าก่อน
พอกันที่แรก
98ข้าวเจ้านี่ใส่หม้อไว้กินหน่อยนึงฮอตเซีย98ข้าวเหนียว
หวานหวานใส่
ข้าวปลาร้าเหรอ
ฮอตเซียเจ้าคาปลาร้าบ่เป็นยังแหละ
โอ้ข้างเห็ดข้างหยาเนาะข้างเฮียก็แห้งเนาะ
เป็นยังแหละบ่มียังฟากนี่
ถูกปลาแดกฟากสักแล้ว
เฮ็ดตั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวป้าตั้งข้าวเจ้า
เฮ็ดค่ายนี่เนาะ
เอาไปสวีเดนเนาะ
ข้าวเจ้าป้าไม่กิน
Håller han dit?
รู้เย็ดเล่งเนาะเอ็ดอุ่น ยินดีทอ ยกคันเยสปะที่ใด
เอามาฝากพี่น้องสวีเดน
เอาไปกิน
ไปกินข้าวพี่ข้าวน้อง
เรา
Make soup in Sweden.
เขามันไก่
ข้าวน้อง
เขามันไก่กับเมีย
น้ำซุป
นั่นแหละ
เออสุดยอดแหละ
ไปคนห้า
Gräslök, det här.
ซอกหกซอกไป พอกินทะเล
Var det mer de har i?
ปันกันข้าวเหนียวป้าขาย
เรียบเรียง
มากินข้าวเจ้า
กินทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวแต่
อันนี้คือกัน
ส่วนมากกินข้าวเจ้า
บลันดาโซยามีจะโซยา
ข้าวเหนียวมันจะแข็งแน่นะอยู่บ้าน
รสดีรสดี
เออก้อนขนอรสดี
นี่อ่อน
ขนอใส่ซองก้อนหนึ่งกระดูกใส่นิดหนึ่ง
อยู่บ้านมันเนี่ยแข็งนะ
แล้วต้มหมกฟักเปื่อยๆใส่ต้นหอม
นี่เป็นกินเหมือนกันเขา
น้ำซุปข้าวมันไก่เหมาะ
เป็นคนนึ่งส่วนมากเขากินข้าวเจ้าเนาะถ้าเขากินข้าวเหนียวเขาเอานี่ไปกินส่วนมากเขากินข้าวเจ้านั่งก็ได้อ้นน่ะเจ็บขา
อืม
หลังมานั่งแถวท่าดุมเดินไปเอาไปเบิ้งเพื่อนยายวอนนะ
ปะ
ยายวอนมานั่งใกล้ๆ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ตอนนั้นตอนตัวตำสมกอสู้ดึงน้อยกินได้กรอบกอแท้กินข้าวอะไร
แซ่บเด้นั่นน่ะพาโท
น้ำน้ำน้ำ
เจ้าไปซื้อกะ
มากินข้าวไหล่
นี่แหละ ลูกไล่ล้านไล่
โอ้ถือเบียร์ได้เพื่อนน่ะ
อยากจะนอนเบียร์เบียร์หมักเอาน้ำละลายก่อนเนาะเบียร์กินเลย อาเลยอาเลย
ช่วงนี้โรคมือเท้าปากระบาด ก็เลยอ่านเบิ่งบ่อีสานก่อนแล้ว ติ๊กบอก
เอ้ยแน่มะนาว
ถ้ามันบ่อาจคือไข้อาเจียนเนี่ยค่ะบ่เป็น
มะนาวโซ่
อาเลย
เรียนโรคแล้วบางที่รุนแรงคือคลื่นไส้
น้ำพอ
ไข้สูงแล้วก็ทำให้ชัก ถ้าบ่ไข้สูงบ่ไข้อาเจียนเป็นอะไร
โนโนโนโอเคกันโอเคกันให้ได้โอเคกัน บอลลิสให้ได้โอเคกันโอเคโอเคไหมเอากินอ่ะเอากินอ่ะเบียร์เบียร์เบียร์
กินน้ำกินไหมต้องมันกินเลย
เบียร์
ก็ต้องมันกินเลย นี่น้ำนะวัน
อุ้ยเขาเสียหน่อยดิ
เบียร์
พ่อมันเนาะคุณยายผู้สูงคือพ่อมันแหละเสีย
เบียร์
<laughs>
เบียร์ เบียร์
กินเบียร์บ่ กินเบียร์บ่ โอเคก่อน โอเค โอเค โอเค
นั่นแหละ พี่มะนาวเล่นแต่โทร